วันนี้มาคุยเรื่องหัวฉีดกันนะครับ ข้อดีที่ผมเห็นนะ จากที่ลองมา สองสาม วันนะ ก็คือตรงปากเรือลิ้นเร่งตัวเนี้ยครับ เห็นไหม คือมันไม่มีน้ำมันพ่นทิ้งเนี่ยนะ เวลาเราเบิ้ลเราอะไรอะคือมันจะดูดเข้าอย่างเดียวเลย ก็ด้วยน่าจะด้วยหัวฉีดมันอยู่หลังหลังหลังใบด้วยแหละนะครับทำให้ตรงเนี้ยนะครับ จากที่ผมต้องใช้ผ้าเช็ดตลอดเนี่ย ตรงเนี้ยไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหมสะอาดเลยนะครับ นี่คือข้อดีอีกข้อดีหนึ่งนะ การที่มันฉีดตามตามรอบเครื่องยนต์นะครับ มันทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนะ แต่ส่วนว่าจะประหยัดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเอาไปวิ่งดูนะครับ น่าจะหลังปีใหม่นะ เพราะตอนนี้มันจูนไม่ได้ เนี่ยข้างบ้านจูนไม่ได้แล้วเขาด่านะครับ ก็มันต้องเบิ้ลต้องอะไรแหละ น่าจะหลังปีใหม่แล้วกลับมานะ ผมหยุดยาวก็เปิดงานทีหนึ่งก็วันที่หกนะครับ ก็น่าจะอาทิตย์แรกแหละ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งให้ดูนะครับ ว่าอัตราการกินน้ำมันมันประมาณไหนนะครับ ก็จบไว้ประมาณนี้นะ แต่จริงๆ คันนี้ผมลองเฉยๆ ผมจะไปใส่แดดนะ แดดรอขึ้นเป็นหัวฉีดเต็มระบบเลยนะครับ อันนี้แค่ลองลองเฉยๆ ลองกล่องนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านแล้วแหละ เหลืออีกนิดๆหน่อยๆ เก็บรายละเอียดเอานะครับ